ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนะเป็นธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้เดินทางมาครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ท่านไหนที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อท่านเห็นป้ายบอกทางนะไป อำเภอดอนจานนะท่านก็นะไปยูเทิร์นรถกลับมา แล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะตามป้ายบอกทางไปยังอำเภอดอนจานนะฮะอยู่บนถนน กาฬสินธุ์มุกดาหารนะฮะมุ่งหน้าไปทาง ถนนกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ อีกประมาณ 10 ถึง 15 กิโลเมตรโดยประมาณนะก็จะพบกับ ธรรมอุทยานของหลวงปู่มหาศิลาท่านไหนมาไม่ถูกก็ สามารถที่จะ search Google Map นะฮะ จับ GPS มาได้นะครับ โดยพิมพ์ค้นหาว่า ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะก็จะมาถึงที่หมายอย่างแน่นอนนะครับ อีกประมาณ 15 กิโลก็น่าจะพบกันที่ธรรมอุทยานนะครับ ผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆที่ ธรรมอุทยานนะหลวงปู่ศิลานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็นะบรรยากาศก็รถเยอะอีกเช่นเคยนะครับ บรรยากาศนะฮะรถเยอะนะครับ ที่จอดรถด้านในวัดเต็ม เต็มทุกวันนะฮะ แล้วก็ท่านไหนที่มาก็ต้องนะครับ มาจอดรถ นะอยู่ที่ ข้างทางนะข้างถนนนี่คือบรรยากาศของวัดนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะจะพาเข้าไปด้านในนะไปชมบรรยากาศด้านใน ของธรรมอุทยานอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นองค์พญานาคราชประจำ องค์หลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็เป็น พระวรกายนะสีเขียวแล้วก็พระวรกายสีรุ้งนะครับ ที่มีคนเข้ามากราบสักการะขอพรนะบนบานศาลกล่าวแล้วก็ นะครับสมหวัง กันมากมายนะก็มีคนมาแก้บนด้วยนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นศาลานะศาลาซึ่งเป็น ศาลาท้าวเวสสุวรรณนะใครที่ อยากเข้ามากราบสักการะทั้งองค์พญานาคราชประจำองค์หลวงปู่ศิลา แล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณก็สามารถที่จะ เดินทางเข้ามากราบสักการะขอพรนะสามารถที่จะ บนบานศาลกล่าวได้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การเช่าหาวัตถุมงคลที่ หน้าตู้วัตถุมงคล ในอุทยานนะธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ บรรยากาศนะต่อคิว ต้องบอกว่าต่อคิวนี่นะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ กว่าจะได้เข้าไป ไปเช่าบูชาเพราะว่าคนเยอะมากๆนะฮะใครที่ อยากจะมาเช่าที่วัดก็ลองพิจารณาดูนะฮะดูบรรยากาศนะครับนี่ นะครับ หรือใครจะ เช่าบูชานะต่อจาก ผมก็ได้นะครับนี่นะ บรรยากาศคนเยอะมากนะฮะ ครับ บรรยากาศนะครับ คนเยอะจริง ๆ ครับ ต่อคิวกัน เป็นชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงนะกว่าจะได้เข้าไปเห็นไหม คนเยอะมากนะครับ มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมเดินทางกลับมาจากวัดหลวงปู่มหาศิลาแล้ว ผมได้ของดีแบบไหนนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านกันบ้างนะครับ มาเริ่มจาก ของดี rare item นะครับ รุ่นใหม่รุ่นล่าสุดนี่ผมใส่อยู่นะ นี่นะ แต่ว่าผมได้มาแต่สีดำนี่คือสายรัดข้อมือรุ่นรวยล้านล้านนะจัดสร้างโดยวัดทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีนายทุนมาจัดสร้าง จัดสร้างโดยธรรมอุทยานนะเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะ เช่าบูชามาจากวัดนะเพิ่งกลับมาถึงบ้านผมสดสดร้อนๆนะครับนี่นะแต่ว่าสีทองกับสีเงินเนี่ยนะผมเข้าคิวต่อไม่ทันนะฮะ ของหมดวัดนะผมได้มา2เส้นผมเลยคว้ามาไว้ใส่เสียก่อนนะครับ ผมได้มามีแต่สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีดำกันก่อนนะ ผมได้มานะครับ สีดำนะครับ หน้าวัดนี่เส้นละ550นะครับ ในกลุ่มลองไปดูกันได้ลูกค้านะครับลองไปดูในกลุ่มหลวงปู่ศิลาได้นะ เส้นละ550บาทครับ อันนี้คือสายข้อมือรุ่นรวยล้านล้านนะจัดสร้างทั้งหมด 19,999 เส้นนะครับ มี เลขโค้ดนะตอกโค้ดมีเลข number ทุกเส้นนะเดี๋ยวผมจะแกะขึ้นมาให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเส้นที่ผมแกะนี้ผมจะใส่เองนะนี่นะ เห็นนะฮะ เลือกไม่ได้นะลูกค้านะ เพราะว่าเขาจะปิดซีลทึบมาอย่างนี้นะครับ ก็หยิบส่งคระกันไปอย่างนี้ เลข 6556อย่างนี้เดี๋ยวผมใส่เองนะ แกะออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ stainless steel นะ CTR 6556นะนี่เป็นสายแบบสายนาฬิกานะ สายแบบนี้เลยนะ สายหนังแบบนาฬิกาแบบนี้นะครับ ก็นี่นะใส่สบายผมใส่มา3วันแล้วเนี่ยนะ ใส่สบายมากนะนี่นะ เป็นอย่างนี้เลย นะใส่ง่ายใส่สบายครับไม่อึดอัดนะฮะสามารถที่จะพกพาติดตัวนะไปใช้ อาราธนาพุทธคุณใช้ได้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ สีดำนะ นี่คือสีดำนะครับ จะลองทดสอบใส่ให้ดูนะครับ ก็ใส่เหมือนนาฬิกาเลยนะ เนี่ยนะครับก็ ใส่เหมือนนาฬิกาเลยนะครับนี่ ก็ตามข้อมือนะ ใส่ได้เลยนะครับข้อมือใครใหญ่ใครเล็กก็สามารถที่จะ ปรับไซส์นะฮะได้นะครับนี่ พอใส่แล้วก็จะสวยแบบนี้ลูกค้าเนี่ยนะ สวยมากนะครับนี่นะฮะ นี่นะสีเงินสีทองสีดำนะก็มีเท่านี้นะครับก็ อันนี้นะครับหน้าวัดเส้นละ500ในกลุ่ม550บาทถึง600ลองเข้าไปดูในกลุ่มได้ถ้าไม่เชื่อผมนะวันนี้ตูมตามไปไกลถึงกาฬสินธุ์ครับ เดินทาง500กว่ากิโลนะครับเพื่อไปนำของดีนำวัตถุมงคลแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับวันนี้ทุกท่านฟังผมนะรับไปที่เส้นละ450บาทอ่ะฟังไม่ผิดครับเส้นละ450บาทผมส่งให้ฟรีนะครับ ท่านไหนโอนเงินนะก็ส่งให้ฟรีนะแต่หากท่านไหนเก็บเงินปลายทางนะขออนุญาตเรียนอย่างนี้หากท่านไหนเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวขออนุญาต ค่าส่ง50บาทลูกค้าเพราะว่า มันนะไม่ได้กำไรเลยเรียนตามตรงนะผมเปิดเบามากนะเอางี้แล้วกันท่านไหนโอน450บาทนี้ส่งให้ฟรีไปเลยนะแต่ท่านไหนเก็บเงินปลายทางขอ50บาทแล้วกันนะขออนุญาตบวก50บาทแล้วกันนะหากท่านไหนเก็บเงินปลายทางนะฮะขออนุญาตเรียนเช่นนี้นะครับนะอ่ะนี่คือสายข้อมือนะครับนี่ให้ดูนะฮะ ได้มาแต่สีดำนะครับแบบนี้เลยนะลูกค้านี่ แบบนี้เลยนะสายแบบหนังยางนาฬิกาเลยนะครับสวยมากนะอาจจะซูมให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับ นี่นะครับ เก็บเงินปลายทางเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ถามว่าทำไมตูมตามถึงต้องเก็บเพิ่มนะเก็บเงินปลายทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ท่านดูนะ อย่างรายการเนี้ยใช่ไหม450 บาทนะผมเรียนให้ทราบก่อนนะครับ450 บาทถูกไหมฮะ มีคนโทรเข้า450 บาทใช่ไหมฮะนี่นะฮะ450 บาทนะปกติแล้วเนี่ยนะครับค่าส่งไปรษณีย์เนี่ย50 บาทถูกไหมฮะ ผมเปิดท่านไปเนี่ย450ถ้าผมรวมส่งเนี่ยก็จะ ลบไป50ผมก็จะได้แค่400ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดใครที่โอนเงินเนี่ยผมก็จะได้แค่400ถูกไหมฮะเพราะว่าค่าส่งผมบอกให้ท่านถูกไหมฮะแต่ทีนี้กรณีเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะฮะ450 บาทเนี่ยเขาจะหักอีก 3% นะเดี๋ยวผมจะลองลบ 3% ลบ 3% ดูนะครับนี่คือค่าส่งนะ ปึ๊บนะครับเห็นไหม 436.5 นะครับเอาลอง450ลบ436นะลอง14 บาทเห็นนะ นะแล้วก็มาบวกอีก50นะครับเป็นค่าส่งสรุปแล้วนะฮะ1กล่องถ้าเก็บเงินปลายทางผมก็จะเสียค่าส่งอยู่ประมาณ64 บาทต่อกล่องนะซึ่งต้องเรียนว่ามันค่อนข้างสูงมันไม่มีกำไรหรอกเรียนให้ทราบจะว่าผมวิ่งไปที่ เขาเรียกอะไรนะไปกาฬสินธุ์เนี่ยค่าน้ำมันก็โอ้ยนะไปกลับนี่ ใช้เงินหมดเป็นหมื่นนะครับค่าน้ำมัน ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นระหว่างทางอีกคือไปกลับเนี่ยนะไป2วันนะ พักกลางคืน1วันไป2วันนะใช้ค่าเดินทางเนี่ย เป็นหมื่นนะต้องเรียนให้ทราบอย่างนั้นนะเพราะนั้นแล้วหากท่านไหนจะโอนเงินนะฮะก็450บาทผมส่งให้ฟรีไปเลยแต่หากท่านไหนจะเก็บเงินปลายทางขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตบวกค่าส่งเป็น50บาทนะครับนะ เข้าใจรับทราบตามนี้นะครับนะเห็นใจ <laughs> นะเพราะว่าปัจจุบันค่าส่งก็แพงแพงนะเพราะไปรษณีย์ก็คิดค่าส่งเนื่องด้วยผมส่งไปรษณีย์ผมส่งด่วนส่ง EMS วันเดียวก็ถึงนะครับอันนี้เรียนให้ทราบชี้แจงให้ทราบนะครับก็มีแต่สีดำนะตามที่ผมเนี่ยนะครับลงให้ดูนะครับสีดำนะอันนี้คือสายข้อมือนะครับเห็นไหม ต่อคิวไม่ทันจริงๆลูกค้าหลายท่านที่ได้ดูคลิปผมนะที่ผมลงใน YouTube ผมต่อคิวไม่ทันจริงๆครับนะคนเยอะมากพอต่อคิวเข้าไปเสร็จปุ๊บพอถึงคิวผมนะ เข้าไปนี่เหลือไอ้นี่ได้แค่2เส้นนะสีเงินกับสีทอง2เส้นผมคว้าหมับเลยนะใส่แขนทันทีเลยหลังจากนั้นก็เหลือเป็นสีดำนะแล้วสีดำก็เหลือแค่ชุดสุดท้ายสำหรับผมด้วยนะ100เส้นสุดท้ายผมเอาหมดเลยนะ100เส้นสุดท้ายผมเอาหมดเลยนะก็ได้มาเท่านี้นะครับก็มีแบ่งเท่านี้ครับเส้นละ450บาท ส่งให้ฟรีท่านไหนโอนเงินส่งฟรีท่านไหนเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกค่าส่ง50บาทนะครับวัตถุมงคลแท้ทันหลวงปู่มหาศิลาผ่านพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่มหาศิลาเรียบร้อยเหมือนในรูปภาพที่ผมลงให้ท่านดูนะหลายท่านน่าจะได้เห็นรูปภาพกันแล้วนะครับได้เห็นกันหรือยังเอ่ยนะครับสำหรับรูปภาพนะ อ่ะนี่ครับนี่คือภาพที่หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนี่ วัดจัดสร้างเองครับนี่นะฮะ จัดสร้างโดยธรรมอุทยานครับนี่นะครับภาพที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับนี่ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูรายการอื่นกันด้วยนะ นี่คือ กำไลสายข้อมือขออภัยนะสายข้อมือรวยร้านล้านนะเส้นละ450บาท3เส้น 1,300 บาทมีแต่สีดำนะครับมีโค้ดมีเลข number ทุกเส้นสร้าง 19,999 เส้นนะใครสนใจรับไปบูชากี่เส้นนะพุทธคุณนะหลวงปู่ศิลาท่านเมตตาปลุกเสกพุทธคุณครอบคลุมจักรวาล ทางเมตตามหานิยมค้าขายนะแคล้วคลาดปลอดภัยให้โชคให้ลาภนะสุดยอดพุทธคุณนะฮะมหาอุดคงกระพันชาตรีครบหมดทุกอย่างนะเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับอ่ะนะครับทีนี้นะขออนุญาตเก็บเข้าถุงก่อนเนาะ ทีนี้มาดูรายการอื่นกันบ้างนะครับของดี rare item ที่คนกำลังถามหากันอยู่ณตอนนี้นี่คือกำไลเหล็กไหลครับได้มาจากวัดแค่10เส้นนะครับของแรงนะอ่ะนับให้ดูกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10เส้น ผมแบ่งได้แค่9เส้นอีก1เส้นขออนุญาตเอาไว้ใช้ นะครับขออนุญาตอาราธนาหลวงปู่ไว้ใช้นะครับ นะแบ่งได้แค่9เส้นนะลูกค้านะ ขออนุญาต นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ กำไลเหล็กไหลแบบนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมมากเลยนะในกลุ่มหลวงปู่ศิลานะครับเขาประมูลกันจบนี่เส้นละ 1,500 นะ 1,500 1,600 1,700 2,000 นู่นแหละนะประมูลกันจบนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับวันนี้ผมเปิดเอาไว้ที่เส้นละ 1,000 บาทเอาราคาแบ่งปันไปท่านไม่ต้องไปบอกใครนะฮะเดี๋ยวดราม่ากันนะเขาประมูลกันจบในกลุ่มเส้นละ 1,500 1,600 1,700 นะครับนี่นะลองเข้าไปดูในกลุ่มหลวงปู่ศิลาได้นะครับไม่เชื่อผมนะนี่นะครับนี่นะครับนี่ ผมแบ่งท่านได้แค่9เส้นพอนะผมจะเอาไว้ใช้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ เขาเรียกว่ากำไลเหล็กไหลครับกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยเซเลบดาราก็ อาราธนาบูชาไปใช้กันเยอะแยะเลยนะครับนี่ดูความสวยนะฮะ เนี่ยเส้นละ 1,000 บาทนะครับ มันหามันทำมันทานนะรวยล้านล้านนะของหลวงปู่ล้านเปอร์เซ็นต์ชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้คือกำไลเหล็กไหลครับนี่นะ สวยๆครับ นี่ครับเส้นละ 1,000 บาทครับท่านไหนจะรับกี่เส้นแจ้งมาเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะเส้นละ 1,000 บาทอ่ะโอเคนะครับมีทั้งหมด9เส้นแบ่งได้แค่นั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เก็บนะครับดูรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนั้นนะครับอ่ะ รายการถัดไปก็จะเป็น กำไลหินหยกยอดนิยมครับ ของแท้ของแท้นะครับ นะตอนนี้ของปลอมเยอะมากนะตามเพจตามอะไรกันเยอะแยะเลยนี่ผมได้มาจากวัดเลยนะครับของแท้แน่นอนครับตอนนี้ของปลอมเยอะมากนะกำไลหินหยกนะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนหากจะเช่าหาวัตถุมงคลท่านต้องเช่าคนที่ไว้ใจได้นะต้องสอบถามดูว่าเขาเอามาจากไหนเขามาจากวัดจริงหรือไม่นะนี่คือกำไลหินหยกครับรีวิวท่านครับ ในชุดนี้มีทั้งหมด100เส้นครับ100เส้นครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดออกมาให้ท่านชมนะ เส้นละ350บาทครับนี่นะ เส้นละ350บาท3เส้น 1,000 บาทส่งฟรีนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีสีออกเขียวบมรกตสีออกขาวๆนะสีออกน้ำตาลนะครับนี่นะครับสวยนะครับ เส้นละ350 บาทนะครับ3เส้น 1,000 บาทนะครับท่านไหนรับกี่เส้นผมก็นี่เลยนะจะมีรูปหลวงปู่แถมไปให้ด้วยนะ รูปหลวงปู่นะครับมาจากวัดนะฮะของแท้ผ่านพิธีปลุกเสกนะ เช่าหนึ่งได้ถึง2นะครับนะเห็นนะ เช่าหนึ่งเส้นผมก็แถมรูปหลวงปู่ไปให้หนึ่งใบเช่า3เส้นก็แถมรูปหลวงปู่ให้3ใบนะท่านสามารถเอาไปติดหน้ารถหรือเอาไปเลี่ยมห้อยคอเดินด้านหลังก็จะมี บทสวดมนต์ซึ่งเป็นคาถาหลวงปู่นะ นะ อามะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปมุจจสุนะ สวด3จบ9จบก็ดีนะครับนี่ นะครับ วัดจัดสร้างเองนะครับของแท้จากวัดล้านเปอร์เซ็นต์ต้องตูมตามเท่านั้นครับคนอื่นเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนครับนะจริงไหมปัจจุบันนี้นะครับมิจฉาชีพมันเยอะลูกค้านะหลวงปู่ท่านดังแล้วคนก็นะหลอกลวงกันเยอะนะท่านต้องดู story ดูโปรไฟล์ ดูหลักฐานว่าคุณเอามาจากวัดจริงหรือไม่อย่างเช่นผมมีหลักฐาน ทุกขั้นตอนผมไปวัดไหนก็ตามแต่ผมจะมีการบันทึกคลิปวิดีโอถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานให้ท่านชมว่าผมไปวัดมาอย่างแท้จริงครับนี่เส้นละ350 บาท3เส้น 1,000 บาทสำหรับรายการนี้นะครับท่านไหนจะรับกี่เส้นแจ้งมาเลยนะครับรายการต่อไปนะครับนี่คือ สร้อยนะเขาเรียกว่าสร้อยตราวัดนะ สร้อยตราวัดหลวงปู่นะครับนี่เอาไว้แฝนวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลานะครับนี่ได้มาจากวัดเลยครับเป็นตราวัดนะตราธรรมอุทยานนะ เห็นนะนี่ นะครับท่านก็นำวัตถุมงคลมาแฝนตรงนี้นะครับโดยการเกี่ยวตะขอตรงนี้เดี๋ยวนะผมให้ดู เนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ยนะนี่นะครับ ก็เอาวัตถุมงคลแฝนได้นะครับนี่คือสร้อยตราวัดนะตราวัดหลวงปู่นะแล้วก็สามารถที่จะปรับไซส์ตรงนี้ได้นี่นะครับ เนี่ยไซส์นะครับ ท่านสามารถที่จะปรับไซส์ตรงนี้ได้นะครับ โดยการลูดเข้าลูดออกได้อย่างนี้นะฮะนี่ สร้อยตราวัดครับของดีนะ นี่นะครับ คนต่อคิวเช่ากันเนี่ยผมไปแย่งเขามานะต่อคิวเป็นชั่วโมงนะกว่าจะได้เข้าไปนะต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับนี่ นะครับเส้นละ300 บาทครับนะ300 บาทเลยนะครับเส้นละ300 บาทครับท่านไหนรับกี่เส้นแจ้งมาเลยครับเอาไว้แฝนวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ออกหน้าวัดแพงนะ350นะนะครับนี่นะวันนี้ผมบอกเส้นละ300 บาทครับท่านไหนรับแจ้งมาเลยนะครับนะจะรับรายการไหนก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะกำไลหินหยกเส้นละ350 บาทนะครับสายข้อมือรวยล้านล้านเส้นละ450 บาท กำไลเหล็กไหลเส้นละ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ สร้อยนะสร้อยตราวัดหลวงปู่ตราธรรมอุทยานเส้นละ300 บาทนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ